สวัสดีครับ เราจะมาปรับขนาดตัวอักษรนะครับ แล้วก็ปรับสีให้สวยงามครับ คลิกที่ Tool ครับ คลิก Option จากนั้นก็คลิก Font นะครับ Font and Color ตรงนี้นะ Font and Color ขนาดครับผมจะเลือก 18 จาก 10 เป็น 18 นะครับ ส่วนสี Plain Text Plain Text ครับให้คลิก Plain Text ไว้ จากนั้นก็ Item Background ครับให้เลือกเป็นสีฟ้า สีฟ้าอย่างนี้นะครับ ใครเลือกสีอะไรก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา จากนั้นคลิก Customize ครับ สามารถผสมสีเองได้นะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเข้าไปคลิกให้เป็น Background นะครับ Plain Text ครับคลิก Customize ดีกว่าครับ มันมีสีให้เลือก เราสามารถที่จะผสมสีเองครับ ลองคลิกโอเคก่อนครับ Customize นะครับ ผสมสีเองครับ แล้วเราก็ผสมสีให้อ่อนลง ใส่ค่าให้อ่อนลงครับ ก็ใส่สัก170ใส่ไปสัก100เอาเป็นว่าเอาสีนี้ก็แล้วกันครับ ถ้าใครมีความสามารถในการผสมก็ผสมไป อันนี้ก็คลิกอย่างนี้ แล้วก็คลิกโอเคครับ ถ้าสีเราทำเองทำเสร็จแล้วก็เราก็คลิก add นะครับ custom color นะครับ มันก็จะเข้าไปในนี้ครับ custom color เราก็สมแล้วก็ผสมไอ้ตัวเลขนี้นะครับ แล้วก็คลิก add custom นะครับปุ๊บนะครับสีฟ้าก็จะเข้าไปแล้ว ที่เราผสม ผมไม่เอา ผมเอาจากตัวสีนี้เลยครับ คลิกโอเคจากนั้นก็คลิกโอเคอีกครั้งนะครับ เราสามารถเลือกรูปแบบตัวอักษรด้วยนะครับนี่นะครับ รูปแบบตัวอักษรจะเอาแบบไหนนะครับ เราเลือกได้มี Tahoma เลยครับคลิก Tahoma เลยครับคลิกโอเคครับสามารถเขียนภาษาไทยเข้าไปได้นะครับเลือก Tahoma ในการคอมเมนต์สำหรับคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษ ปรับสีและขนาดนะครับ เดี๋ยวจากนั้นผมจะโปรเจกต์อะไรนะครับดับเบิลคลิกตรงไฟล์ C นะครับ เพื่อให้เป็นภาพใหญ่ตัวหนังสือรู้สึกใหญ่ๆไปนะครับให้ปรับเอาอีกครั้งสำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ